ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีครับ สวัสดีครับผมครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้เสียงเพลงดังมากเพราะว่ามีงานบวชในหมู่บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับบ้านอัปเดตบ้านกันว่าถึงไหนแล้วกับการก่อสร้างนะครับไปครับไปชมกันเลย ครับไปชมกันครับสำหรับการก่อสร้างบ้านของเรานะครับหลังจากที่ผมไม่ได้มาเป็นเวลาสองสัปดาห์ครับนะเดินตามพ่อตาไปครับพ่อตาจะไปสั่งงานให้ทำอะไรครับ ต้องไปดูครับผมนะก็ต้องบอกว่าต้องเป็นการพากย์นะครับในช่วงนี้ไม่ได้พูดสดเพราะว่ามีทั้งรถแห่ในหมู่บ้านรวมไปถึงช่างก็เปิดเพลงนะครับอ่าพ่อตาจะให้เอาดินตรง ตรงนี้ออกจากกำแพงนะครับเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับนี่ก็ดูบ้านไปก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยทำงานก็แล้วกันนะครับอันไหนที่พอจะถ่ายได้อัปเดตได้ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็เก็บเป็นที่ระลึกเก็บไว้บันทึกเป็นความทรงจำของเราด้วยว่ากว่าจะมีบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นบัวผนังนะครับก็จะ รอกับเบื้องมาส่งนะครับจากศรีสะเกษโฮมวันนะครับ แล้วก็ค่อยจะ ติด กับเบื้องต่อไปตอนนี้ช่างก็ standby รออยู่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูครับว่า เป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ปูเรียบร้อยนะครับมาปูเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มาดูนะครับหลังจากที่เราไม่ได้มานะครับช่าง โครงสร้างก็เข้ามาเทพื้นลงรถเรียบร้อยเทพื้นรอบบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีช่าง ประปาเข้ามาก่อนช่างประปาเข้ามาเดินท่อไว้แล้วก็ช่างบัวผนังเข้ามาแล้วก็ต่อมาก็เป็นช่างเทพื้นนี่แหละครับมาตามลำดับแล้วก็อีกไม่นาน กระเบื้องก็เข้ามาต่อเลยนะครับเพราะว่ากระเบื้องก็ไป ทำงานที่อื่นแล้วก็เข้ามานะครับเพราะว่าเรายัง ไม่ได้ติดบัวผนังช่างก็เลยทำต่อไม่ได้ตอนนี้ก็ รอกระเบื้องมาส่งแล้วก็ตอนนี้กระเบื้องก็ปูที่ห้องน้ำอยู่นะครับนี่ครับที่เห็นตอนนี้ช่างก็กำลังทำงานนะครับ อ่าอันนี้ก็เคาน์เตอร์ครัวก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้ช่างก็ ดำเนินการในเรื่องของห้องน้ำนะครับนะอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมก็แล้วกันนะครับ ว่าการทำงานนั้น ถึงไหนแล้วอย่างไรนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะแอบมาดูลายห้องน้ำนิดนึงนะครับก็จะมีสีดำผสมสีขาวเนี่ยครับแอบถ่ายช่างครับ <laughs> ช่างไม่รู้ตัวนะว่าเราถ่ายอ่าก็จะ มี ตามแบบที่โฮมวันออกให้ตามที่เราพอใจด้วยนะครับเพราะว่าเราเลือกสีดำเพราะว่า รอยต่อของก๊อกนะครับเราไม่อยากทำความสะอาดกระเบื้องมากมายตรงนี้ก็เหมือนกันครับแบ่งหน้าที่กันอันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับนะกับการที่ ปูพื้นปูผนังนะครับ พื้นยังไม่ได้ปูนะครับ ก็ช่างก็คงจะทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ผมก็มีเวลามีโอกาสมา หลังจากพาลูกไปหาหมอเสร็จแล้วก็มาถ่ายนิดนึง แล้วก็ จะได้ทำงานต่อเพราะว่า พ่อตามอบหมายงานให้เอาดินออกนะครับ จริงๆก็อยากพักผ่อนแต่ว่าเราก็ต้องสู้ต่อไป เพราะว่าเราไม่เอาออกเดี๋ยวฝนตกมันก็จะยุ่งนะครับ เพราะว่าน้ำจะขังเดี๋ยว ไปดันกำแพงพังได้นะครับนั้นเราก็จะต้องไปทำอันนี้ก็เป็นรอบๆบ้านก็แล้วกันนะครับ ถ่ายเป็น teaser หรือถ่ายเป็น ให้ดูงั้นๆแหละนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะพากไปอย่างนิดทิศทางไหนนะ นะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ ถ่ายตามมุมมองที่ผมถ่าย ได้นะครับนี่ครับก็บัวหัวเสาเสาโชว์หน้าบ้านครับนี่ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันตรงนี้เป็นที่ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ที่ระเบียงหน้าบ้าน ก็ยังมองไม่ออกเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ลองรอครับต้องรอนะครับคิดว่าอีกไม่นานคงจะเป็นรูปเป็นร่าง ให้เราได้เห็นชัดเจนกว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เทพื้นรอบๆบ้านออกมาแล้วนะครับหนึ่งเมตรนะครับ ออกจากตัวบ้าน นะครับ ออกจากตัวบ้านมาหนึ่งเมตร ก็จะประมาณนี้ครับ เท่าที่เห็นนี่แหละครับ ถามว่าเราเทเพิ่มได้ไหมเทได้ครับ ถ้าเรามีเงินจ่ายส่วนต่างให้เขา <laughs> ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าเราลองคุมตามงบของเราก่อน เพราะว่าเราเพิ่มฝ้าเพิ่มไฟไปหลายจุดแล้วนะครับ มันก็เดี๋ยวเราไม่มีเงินจ่ายเขาจะยุ่ง อันนี้ก็บัวรอบๆบ้าน อันนี้ก็ถ่ายไปใน อี พี ที่แล้วไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็อยากถ่ายอีก เพราะว่า อี พี นี้มันค่อนข้าง ผมขุดดินไปด้วย แล้วก็ผมก็ถ่าย บ้างอะไรเงี้ย มันก็เลยอยากจะให้มัน มีคลิปได้ออกอากาศไปบ้าง เป็นสิ่งที่อยากให้พาไปดูด้านในด้วยว่ามันถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ดูด้วยว่า วันเนี้ยวันที่สิบสี่เนี่ยงานมันไปถึงไหนแล้วนะครับ บางทีผมไปดูย้อนหลังตั้งแต่ซื้อที่ตั้งแต่ก่อสร้างตั้งแต่ยังไม่มีกำแพงโอ้โหรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาไกลเหมือนกันนะ มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้เราก็แบบ เออก็แบบรู้สึก ภูมิใจนะกับการเป็นครอบครัวของเรานะครับ ถึงแม้เราจะเป็นหนี้เป็นสินก็ตามแต่ แต่ยังไงความเป็นหนี้เป็นสินก็ดึงเงินอนาคตออกมาใช้เนี่ยมันก็ภูมิใจในเรื่องของที่ว่าเอ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เวลาเราไปย้อนดูคลิปเก่าๆเนี่ยเรารู้สึกเลยนะครับ อ่ะตอนนี้รถเข็นผมก็พร้อมแล้ว <laughs> ผมก็ต้อง ขุดดินนะครับดูนะครับนี่ตอนแรกผมเอาปุ้งกีไปถมก่อนเพราะว่ามันมีน้ำทะลุกำแพงออกไป ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูตรงห้องตรงห้องน้ำช่าง ผมเอาไปประมาณห้าปุ้งกีแล้วนะครับ ตอนนี้ปิดปิดรูที่มันทะลุไปกำแพงไปได้แล้วก็ถมแล้วก็ใช้ไม้ตำตำตำให้มันแน่น แล้วก็ปิด ให้สนิทเลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็จะขนดินในส่วนต่างตรงนี้ออกไป เพื่อไว้ถมบ่อ ห้องน้ำที่ช่างใช้แล้วก็บ่อเขอะแล้วก็ อื่นๆอีกต่อไปเอาไปกองไว้ก่อนนะครับนี่ครับผมก็ขุด ขึ้นมาได้ประมาณนี้แล้วนะครับเฮ้ยเหลืออีกเยอะนะเนี่ยเหลืออีกเยอะตอนนี้จะเป็นรถที่สองรถที่สามแล้วมั้งเนี่ยผมไม่ได้นับนะครับอ่าแล้วก็ขุดต่อไปครับ จัดไปเรื่อยๆครับนะเหนื่อยก็พักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ต่อเนื่องครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาบ่าย จะสี่โมงแล้วครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันค่ำเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ขนไปเรื่อยๆครับอันนี้ถ่ายภาพ time lapse นะครับอ่าอันนี้ก็ให้มาดูว่าถึงไหนแล้วอ่าครึ่งทางแล้วมั้งเนี่ยถ้าดูจากกล้องนะครับ ผมก็ อ่าเดี๋ยวแวะแวะพักผ่อนนะครับ ไปดูบ้านกันนิดนึงนะกันนะครับ หลังจากที่ ช่างไปซื้อกับข้าวนะครับนะช่างเดินทางไปซื้อกับข้าวส่วนเราก็แอบขึ้นมาดูห้องน้ำก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ขึ้นมาดูเนี่ยเดี๋ยวช่างมาเขาจะทำกับข้าวตรงครัวที่เรา ถ่ายทำตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปกรีดเขานะครับ เนี่ยนะครับ โอ้นะครับในสุดผนังแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยครับ ตรงช่องลมนิดหน่อย นะครับนะแล้วก็พื้นนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรก็ช่างก็มีอยู่สามคนครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าช่างฝีมืออยู่นะครับนะสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ของทีมศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ของแท้และแน่นอนแล้วครับนะอ่ะเดี๋ยวเรา ดูครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวไปดูห้องนี้บ้างนี่ครับครัวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวช่างจะมาซื้อข้าวมาทำตัวกินกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายไม่ได้เดี๋ยวช่างออกไปข้างนอกเราก็รีบขึ้นมาถ่ายดูก่อนนี่ครับ อันนี้ไปถึงไหนแล้วห้องนี้เป็นไงอ่าดูนะครับผมห้องนี้ก็ บอกเลยว่าได้หลายเติบแล้วนะเห็นไหมสุดแล้วผนังอ่าเสาก็เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมเดี่ยมเสาก็เรียบร้อยอ้าวห้องนี้ ได้เยอะเลยนะครับอ้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเหลือแค่พื้นเหลือแต่พื้นนี่ไงเหลือแต่พื้นยังไม่ได้ทำ นะครับดังนั้นก็ ก็ห้องนี้ก็น่าจะเกือบสมบูรณ์นะครับ น่าจะเกือบสมบูรณ์นะครับ น่าจะ น่าจะเกือบจะเรียบร้อยแล้วแหละนะครับเหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับ กับพื้นนั่นเองพื้นก็คงไม่ยากมากมายนักนะครับอ่ะ เนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็เดินลงข้างบ้านเลยกันครับ บันไดข้างบ้านนะครับก็จะมองมาเห็นลานจอดรถหรือโรงจอดรถนั่นเองนะครับ ก็มองไปทะลุหน้าบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับ ดูบรรยากาศ ของบ้านของเรานะครับ นี่ครับนะ ฟึบนะครับ นี่พื้นตรงนี้ก็จะมีส่วนเกินนิดนึงของดินนะครับ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะไม่เกินแล้วแหละถ้าบ้านเสร็จมันก็จะเคลียร์ไปเกลี่ยดินไปถมนู่นถมนี่ถมนั่นนะครับเนี่ยผมเอาดินมากองไว้ตรงนี้ครับ นะเพราะว่ามันจะรอถมบ่อบ่อตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรง บ่อ ส้วมของช่างด้วยนะครับ ดินมันก็ต้องใช้ค่อนข้างเยอะอยู่ อ่านี่ก็ดูไปครับสำหรับ งาน สร้างบ้านครับสไตล์โมเดิร์นนะครับหลังคาโมเดิร์นนะ ครับผมก็สี่ห้องนอนครับสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องโถง นะครับแล้วก็บันไดขึ้นข้างบ้านนะครับนี่ครับผมก็ รอไปเรื่อยๆครับการอัปเดตงานต่างๆนะครับเดี๋ยว ช่วงเข้าพรรษาคงจะได้มาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่วันนี้งานรับผิดชอบคงต้องเอาดินออกให้หมดแล้วก็เร่งแข่งกับเวลาด้วยนะครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับผม ก็ต้องเร่งแล้วครับถ้างั้นจะไม่เสร็จเอาจะไม่ทันการนะครับเพราะว่ามันจะค่ำก่อน นะครับค่ำมืดมาเดี๋ยวฝนตกจะแย่อีกอย่างหนึ่ง สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีแล้ว อีกอย่างหนึ่งเราจะไปทำงานนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยไงนะครับนั้นโอ้โหนี่เร็วกันนะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนี่ได้มายาวไกลเลยครับเห็นไหมรอยดินน่ะ มันเป็นหนุนกำแพงตั้งไปตั้งโอ้โหเยอะเลยนะฮะถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยฝนตกนี่พังแน่นะครับเดี๋ยวจะเสียเงินเปล่าประโยชน์ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับนี่เหลือไม่เยอะครับเหลือแค่ประมาณไม่กี่รถเนี่ยฮะประมาณ สองสาม รถเนาะถ้าเขี่ยดีๆก็ไม่น่าจะถึงไม่น่าจะถึงสามรถนะ สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาทีครับผมอ่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ อ่าถ่ายให้ดูด้วยความมืดนะครับนี่อ่าไปเดินดูกันครับนี่ครับเรียบร้อยดีครับผมเอาดินออกหมดคนเดียวเลยครับผมแบบบ้าพลังกันเลยทีเดียวนะครับ เอาใส่รถคนเดียวเข็นคนเดียวนะโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับแรงดีอยู่เหมือนกันในช่วงนี้ <laughs> อ่ะโอเคก็เหนื่อยบ้างก็อดทนเอาครับเรา ทำได้แล้วก็ทำทำไม่ได้ก็พักแค่นั้นเองนะครับหายเหนื่อยก็ทำต่อประมาณนั้นเนี่ยครับพาดูยังครับค่ำคืนกันเลยทีเดียวนะครับ ดึกแล้วนะครับโอ้ บรรยากาศรอบบ้านก็มีไฟโซลาร์เซลล์เป็นจุดๆไว้ครับ
ตอนนี้หนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีครับผม ก็กลับมาถึงบ้านพ่อตาเรียบร้อยก็ เดี๋ยวอาบน้ำครับเหนื่อยครับนะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไม่ได้ไงขนาดเยอะขนาดนั้นคนเดียวนะครับทำคนเดียว นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โอเคครับสำหรับเรา
ครับได้แล้วครับนะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับกับครูจะให้ฟรีสไตล์ครับก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันสนับสนุนกันด้วยครับดูให้ด้วยครับ <laughs> ขอบคุณมากนะใครที่ดูให้รับชมให้ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
หลังจากปิดคลิปแล้วผมก็จะไปอาบน้ำเตรียมตัวรับประทานอาหารนะครับหลับตื่นตื่นครับคืนนี้ฝนตกทั้งคืนครับพายุเข้าครับเช้าวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดครับไปดูครับโอ้โหครับน้ำครับมาจากไหนไม่มีที่ระบายครับพี่น้องดูครับท่วมบริเวณบ้านเนี่ยครับตรงที่เราเอาดินออกเมื่อวานนะครับนี่ก็เริ่มมีน้ำขังตามซอกกำแพงเนี่ยตรงนี้ที่เราออกเมื่อวานนะครับเห็นไหมครับนะถ้าเราไม่เอาออกจะพังแน่นอนนะครับโอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม